เอาทำไงบิ๊ก วันนี้ผมจะพามากินทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี้ลูกละเจ็ดโลอะ ลูกนี้เจ็ดโลเออ แต่ ชิมไปแล้วอ่ะ มันก็เลยเหลือแค่เนี้ยมามาถ่ายให้กินถ่ายมาถ่ายให้ดู เนี่ย นะ เอาหยิบสิครับ <laughs> ให้เบลมันหยิบลูกใหญ่เลย เบลส้นตีนมากเลย เอาวาง กินช้าๆเนี่ยเออ อือหือ
อือหือ
กรอบนอกนุ่มใน
ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อ อืม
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 ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม อืม
อือหือ
อืม อร่อย
อือหือ เม็ดคอดแบน อือหืออือหือ อือหือ
อันนี้ลูกที่หนึ่ง อันนี้กี่ลูกละ
อร่อยเลยครับ
ก็เพิ่งหยิบอันเดียว
อันนี้อันที่สองของแบงค์อันนี้
ลูกที่สอง ลูกที่สองเอ้ยอ่ะ อือหือ
อืม
มือผมมันใหญ่นะดู มันถือทุเรียนเลยดูเล็กเนี่ยเห็นไหม อือหือ อร่อยใช่ปะ ลูกนี้เอาไม้เพิ่มเหรอ
อืม
อืม อือหือ อือหือ นี่คนหนึ่ง
เอ้า โอ้
แม่งก็ทำไงกัน
ถ้าถ้าแบงค์ไม่อยู่ถ้าเปไม่กินนะปุ๊บมันถือนี่อยู่มันหยิบอันนี้รอเลยมันหยิบไว้กับมึงไง
อ่ะ อันนี้อันที่สองของเบคเด้อ
ใครกินหมดก็ได้
อันนี้เป็นทุเรียนจากใต้นะ จากชุมพร
แต่ทุนนะ
เก็บทุเรียนแล้ว ผมลืมซื้อมาแล้วเนี่ยเจ้าของสวนเขาให้มา ได้ลูกหนึ่ง เจ้าของสวนใจดี
อร่อยว่ะ อืมไม่เลย เม็ดปูมั้ง
อือ
อันที่สอง <laughs> อย่า
อะไรของพี่แบงค์
อืม
อืม อืมอืม
อืม
อืม
กินเป็นด้วยนี่
กินเป็นเมื่อกี้มันยังกินเลย
ไม่เห็นเนี่ย
ตัวเนี่ยไอตัวดำแทนตามแดงอะ
พี่เห็นในคลิปอะที่มันดมทุเรียนมันจะอ้วกกันอะ
แมวอะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย พูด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 
แมวบังกล้องโอ้โห อืมโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
แบงค์บอก
โอเคครับทุเรียนก็หมดแล้วงั้น <laughs> งั้นผมจบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ